ระดับภาคตะวันเฉียงเหนือ ครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2565 และผู้ร่วมงานตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทุกคน ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ การจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับภาค ตะวันเฉียงเหนือครั้งที่ 32 นี้ได้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2565 ซึ่งมีผู้แทนจากอาชีวศึกษาจังหวัด ในภาคตะวันเฉียงเหนือรวมทั้งสิ้น 20 อาชีวศึกษาจังหวัด 20 ทีม ร่วมเข้าการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งการแข่งขัน มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะงานในสาขาวิชาช่างยนต์ อย่างถูกต้องและถูกวิธีให้กับนักเรียนนักศึกษา 2. เพื่อให้นักเรียน ได้รู้ความสามารถที่ใช้ในการศึกษานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติงานจริง 3. เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์
ไม่มีเวทีเนาะ
นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน
เพราะไม่มีห้องประชุมเอาง่ายๆเลย
4. เพื่อยกระดับทักษะฝีมือ ศึกษา
ห้องประชุมของแต่ละทีมก็มีอยู่ในตึกนี่แหละ
ให้ก้าวสู่ระดับสากล
อืม
5. เพื่อคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาเป็นตัวแทน
ก็จะเป็นมอไซค์เนาะ
มอไซค์
เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ
อ๋อมอไซค์
ช่างยนต์ในระดับชาติ
มอไซค์มาลงทะเบียนเมื่อวานนี้
ที่จังหวัด ระยอง
ใช่
ครับลงทะเบียนเสร็จก็ไปเลย
การจัดการแข่งขันใน
ไปเลย
เข้าที่พัก
ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือ
ก็ไม่ได้บอกเลยว่างานเลี้ยงอันนี้ไม่มีใครบอกเลย
วัสดุอุปกรณ์และบุคลากร
ครับ
จากหน่วยงาน ต่างๆในส่วนของสถานประกอบการ และสมาคมครูช่างยนต์และผู้ประกอบวิชาชีพช่างยนต์ภาคตะวันเฉียงเหนือ ตลอดจน คณะครู และนักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาอาชีวศึกษา ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งสมควรได้รับการขอบคุณจากท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานการแข่งขันทักษะวิชาชีพช่างยนต์ทักษะงานจักรยานยนต์ ทักษะงานตัวถังและสีรถยนต์และทักษะงานเครื่องยนต์เล็กดีเซลและเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีน ระดับภาคตะวันเฉียงเหนือครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2565 ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ไม่ดัง
เรียนท่านประธานผู้ประสานงานสมาคมครู และผู้ประกอบการช่างยนต์ ท่านผู้อำนวยการประถมกำลัง ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาภาคเหนือ2ท่านประธานจัดการแข่งขันทั้ง3ทักษะ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยท่าน รองผู้อำนวยการวิทยาลัย คณะกรรมการตัดสิน คณะครูบุคลากรผู้เข้าร่วมการแข่งขัน
อ่ะดูเลยดูหน่อย
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันทักษะ วิชาช่างยนต์ ทั้ง3ทักษะนะครับระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2565 จากการกล่าวรายงานของท่านคณะกรรมการดำเนินงานการแข่งขันทักษะวิชาชีพทั้ง3สาขานะครับ
เอาดีครับ ดีครับ เอาอะไรมาเนี่ย จักรยานยนต์ครับ โอ้ สุดยอดเลย
ถือว่าเป็นการพัฒนาทักษะของนักเรียนนักศึกษา และคณะครูอาจารย์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับในเรื่องวัสดุ เครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการแข่งขัน นะครับ ทุกท่านทุกบริษัทนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดการแข่งขัน ทักษะในครั้งนี้ ผมขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน ทักษะวิชาชีพระดับภาคทั้ง3สาขา คณะครูเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิทยาลัยเทคนิคหนองคายที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ และ ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับแผนกช่างยนต์ เทคนิคหนองคายนะครับที่ เป็นผู้รับภาระในการจัดการแข่งขันทุกสิ่งทุกอย่าง ในครั้งนี้ กระผมหวังอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพช่างยนต์ ทักษะทั้ง3ทักษะนะครับคงจะบรรลุวัตถุประสงค์ ดังกล่าวตามที่ท่านประธานได้กล่าวรายงานทุกสิ่งทุกประการ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขันทักษะวิชาชีพทั้ง3สาขาณบัดนี้ครับ
ต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีจะทำพิธี ตัดริบบิ้นนะครับขอเวลาปรับ สถานที่ที่หนึ่งเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการดำเนินงานของคณะกรรมการท่านบนเวทีเลยนะครับเพื่อที่จะ ได้ร่วมกับท่านกรรมการได้ทำการตัดริบบิ้นนะครับก่อนที่จะจุดธูป นะครับตามลำดับนะครับ เรียนเชิญเพื่อความยิ่งใหญ่นะครับเพื่อความ สมเกียรติของทีมเรา ทีมช่างยนต์ของเรานะครับ และจะตัดริบบิ้นก่อนนะครับท่านประธานครับก่อนที่จะ ทำการจุดพลุนะครับก่อนที่จะ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผมในส่วนของการจุดพลุนั้น เพื่อความยิ่งใหญ่ในพิธีเปิดก็ทาง พิธีกรขออนุญาตเป็นผู้ให้สัญญาณ
ครับผม
นะครับ
เพื่อสมเกียรติกับให้เกียรติทางภาคเอกชนด้วยเรียนเชิญท่าน ดร.ประสิทธิ์นะครับบนเวทีด้วยนะท่านเดี๋ยวนะครับนะจะได้ ร่วมนะมีภาพท่านกิติพันธ์บำรุงทรัพย์ครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับเรียนเชิญท่านบนเวทีด้วยนะครับ
ก็ขอให้ท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรตินะครับก่อนที่จะจุดก็ต้องศึกษาวิธีใช้ก่อนนะครับ <laughs> จะมีลูกศรจะมีลูกศรครับ
ท่านถือ ครับครบกันหรือยังครับถ้าฝั่งนี้ยังท่านอาจารย์ ทางฝั่งนี้ ยังรับผู้ได้อยู่นะครับ
ทางฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ได้ครับ
ครับตอนนี้ท่านประธานจะทำพิธีตัดริบบิ้นนะครับเพื่อเป็นพิธีเปิดการแข่งขันทีมทักษะยานยนต์นะครับอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ช่างภาพขอเก็บภาพก่อนนะครับ เรียบร้อยเรียนเชิญท่านประธานตัดริบบิ้นได้เลยนะครับ 1 2 3ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยทีมช่างยนต์เรานะครับ
ครับสัญลักษณ์พิธีเปิดการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา
โอ้โห ครับ
2565 ครับก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วเอาเสียงปรบมือดังๆอีกครั้ง
โอ้ รู้สึกว่าเราจะเล่น นะฮะ โอ้จะ รังแกท่านประธานในพิธีและต้องขอกล่าวอภัยด้วย